สวัสดีครับวันนี้หมีซีดมาชวนทำเมนูไข่เจียวหมูสับใส่น้ำผึ้งครับฮะใส่น้ำผึ้งแล้วมันจะกินได้เหรอต้องลองมาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะกันก่อนก็คือใส่น้ำมันลงไปนะครับตั้งไฟไว้ให้ร้อนนะ จากนั้นนะครับใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับและนำน้ำผึ้งเนี่ยลงมาใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งเดือน5หรือเป็นน้ำผึ้งธรรมดาก็ได้นะครับ นี่เลยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นน้ำผึ้งที่หมีซีดใช้นะครับจากนั้นทำการตีไข่นะครับ เราจะทำการตีไปให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันนะครับตีไปเรื่อยๆเลยครับให้เนื้อไข่เนี่ยเนียนนะ จากนั้นนะครับเมื่อเนื้อไข่เริ่มใช้ได้แล้วนะครับเราจะใส่หมูบดลงไป หมูบดอันนี้หมีซีดได้ผ่านกรรมวิธีการรวนปรุงรสมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะครับจากนั้นทำการตีๆคนๆให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากัน ขั้นตอนต่อมานะครับใส่ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำการตีคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อนะครับ นี่ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับน้ำมันร้อนแล้วเราก็ทำการเทไข่ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการทอดไปเรื่อยๆเลยนะครับจนให้สุกทั้งสองด้านนะครับ อาจจะใช้ไฟกลางนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะเพราะว่าความหวานของน้ำผึ้งเนี่ยอาจจะทำให้ไข่ไหม้ได้ถ้าใช้ไฟแรงๆนะครับ ซึ่งขั้นตอนการทอดนะครับก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าเราทอดด้วยไฟกลางนะครับ ลักษณะของไข่นะครับก็จะเป็นเนื้อนุ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีความฟูนุ่มนะครับ แล้วก็จะมีความหอมของน้ำผึ้งด้วยนะครับอันนี้น้ำมันมันค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะหมีซีก็ ตักออกนะครับ นี่สีเหลืองน่ากินมากๆเลยนะครับ เราก็ทำการทอดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ไข่ของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเราก็กดน้ำมันออกนะครับ นี่ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟลงข้าวสวยเลย นี่หน้าตาน่ากินมากๆเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูไข่เจียวหมูสับน้ำผึ้งนะครับไม่ว่าใครจะมีน้ำผึ้งเดือน5หรือมีน้ำผึ้งธรรมดานะครับก็สามารถทำได้แต่ว่าวันนี้หมีซีใช้น้ำผึ้งธรรมดานะครับยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับจะบอกว่าไข่เจียวเนี่ยหอมอร่อยรสชาติดีมากๆเลยยังไงเพื่อนๆที่ไม่เคยทำเนี่ยลองทำดูนะครับรับรองว่าติดใจแน่นอน